บ้านสวนพันจันทร์ By nok สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่ไร่แสนงาม อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรีนะคะ ซึ่งสถานที่แห่งนี้นะคะก็จะเป็นที่พักติดลำธารนะคะ เพื่อนๆสามารถเข้าติดต่อสอบถามได้ที่เพจของไร่แสนงามได้เลยนะคะ ซึ่งที่เรามาวันนี้นะคะ เราก็เป็นแบบ walk in เข้ามานะคะ ก็คือไม่ได้เข้าพักนะคะ ก็จะมีค่าบริการค่าเข้าท่านละ สี่สิบ บาทเท่านั้นค่ะ ค่ะก็อยากจะบอกว่าการที่เราได้มาพักผ่อนนะคะ อยู่กับธรรมชาตินะคะ สายน้ำลำธารนะคะ แล้วก็ต้นไม้สีเขียวๆแบบนี้นะคะทำให้เรารู้สึกสดชื่นมากๆเลยนะคะ หากเพื่อนๆนะคะ มีเวลาว่างก็อย่าลืมแวะมาเที่ยวได้นะคะ ที่ไร่แสนงาม อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรีแห่งนี้ค่ะ ค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราก็ได้เวลาไปเที่ยวสถานที่ต่อไปนะคะ ก็คือแก่งส้มแมวนะคะ แต่ก่อนที่เราจะกลับนะคะ เราก็ขอขึ้นไปทานอาหารก่อนนะคะ ซึ่งที่พักก็จะมีบริการอาหารเครื่องดื่มให้เราด้วยนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่แก่งส้มแมวสวนป่าสิริกิติ์นะคะ ซึ่งสถานที่แห่งนี้นะคะก็เป็นแก่งน้ำกลางป่าสวนผึ้งนะคะ ตั้งอยู่ บ้านห้วยม่วงนะคะ ตำบลตะนาวศรี อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรีนะคะ สำหรับแก่งส้มแมวนะคะ ลักษณะเขาก็จะเป็นโขดหินเล็กใหญ่นะคะ วางตัวสลับซ้อนนะคะ ขวางแม่น้ำลำภาชีไว้นะคะ เลยทำให้แนวโขดหินมีรูปร่างแปลกตานะคะ แต่ก็นับว่าเป็นแก่งที่สวยงามมากๆเลยนะคะ นอกจากจะมี แนวโขดหินสวยๆนะคะ ก็ยังจะมีนกยูงนะคะ ซึ่งก็จะมีหลายตัวมากๆเลยนะคะ ให้เราได้สัมผัสใกล้ๆเลยนะคะ อยากจะบอกว่า
มาแล้วมาแล้ว
สวยมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆก็ลองมาเที่ยวดูได้นะคะ สำหรับแก่งส้มแมวนะคะ จะตั้งอยู่ในพื้นที่ศูนย์ศึกษาพันธุ์ไม้ป่าสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะคะ ก็จะเป็นที่รวมไม้นานาชนิดนะคะ เอาไว้ให้ ศึกษานะคะ ซึ่งจะอยู่ตามแนวเส้นทางท่องเที่ยวศึกษาธรรมชาตินะคะ ที่นี่นะคะก็จะอยู่ห่างจากอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีนะคะ ราวๆ ยี่สิบห้า กิโลเมตรค่ะ แล้วก็จะเปิดทุกวันนะคะ ตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึง หกโมงเย็นนะคะ ไม่เสียค่าเข้านะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ หากเพื่อนๆแวะมาที่อำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีก็แวะมาเที่ยวได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วล่ะค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ